ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับที่เราเกิดมาใน ในประเทศไทย เราสิ่งแรกที่เห็นรูปที่ติดอยู่ทุกๆบ้านไปบ้านไหนก็เห็น พ่อก็บอกแม่ก็บอกว่าท่านคือพระเจ้าแผ่นดินท่านคือในหลวงท่านคือพระเจ้าอยู่หัว ซึมอยู่ใน กระแสเลือดซึมอยู่ในความเป็นไทยว่า เราเทิดทูนพระมหากษัตริย์ของเราเป็นอย่างยิ่ง และวันหนึ่งที่เราได้รับ ข่าวว่าพระองค์ท่าน เสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว ทุกอย่างที่เราเคยเห็นมาตั้งแต่เด็ก มันเหมือนกับสลายหายไป เหมือนกับสลายหายไปเราอยู่ได้อยู่ดีกินอิ่ม อยู่สุขสำราญบนผืนแผ่นดินนี้ก็เพราะพระองค์ท่าน ที่บอกว่าเหมือนสลายหายไปคือจิตใจหายไป เพราะว่าเคยกราบเคยเห็นท่าน เสด็จไปโน่นไปนี่ ทำเพื่อคนไทยอยู่มาตลอด แต่พระองค์ท่าน ได้ตรัสไว้ว่า ให้ทุกคนสู้ต่อไป การเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา ขอให้ทุกคนอยู่กันได้และเราก็อยู่กันได้มาถึงปัจจุบันนี้ ครั้งหนึ่งนะครับในชีวิตผมได้มีโอกาสไปกราบพระบรมศพถามว่า เป็นการกราบครั้งสุดท้ายไหม ผมคิดว่าไม่ใช่พระองค์ท่านอยู่ในใจของคนไทยอยู่ตลอดอยู่ในหัวใจอยู่ทุกอนูของความรู้สึกความเป็นไทย วินาทีที่มีโอกาสได้ เข้าไปในบรมมหาราชวังแล้วรู้สึกว่า ทั้งใจหายด้วย ทั้งดีใจด้วยว่ามีโอกาสมากราบพระองค์ท่าน แต่ความใจหายมันจะเยอะกว่า เพราะเรา รัก ท่านเหลือเกิน ผมคิดว่าคนไทยทั้งประเทศมีความรู้สึกเหมือนกันหมด หลังจากกลับออกมาแล้วเหมือนได้ส่งพ่อขึ้นสวรรคาลัยเหมือนได้ส่งพระองค์ท่านไปสู่ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วรู้สึกดีใจนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำความดีมอบให้แก่ท่านตั้งแต่เราเป็นคนไทยมาท่านไม่ปรารถนาเลยละครับถึงท่านจะเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้วอยากเห็นคนไทยมีความสุข อยากเห็นคนไทยรักกันนั่นคือสิ่งที่พระองค์ต้องการ ขอบคุณครับ